สวัสดีครับ พบกันคลิปที่3นะครับผม อันนี้ใส่ เรียบร้อยนะครับ สปริงไกนะครับ อันนี้ไม่ต้องถามนะครับผม แบบบ้านๆครับ การลวดเชื่อมเหลือๆครับผม งอให้เป็นตัว L นะครับ เพื่อเชื่อมทางนี้ครับ เพื่อความง่ายครับผม เจาะนะครับ เจาะไกครับ หาตำแหน่งที่ถูกต้องนะครับ ท่านเจาะเอาเลยครับ วิธีใครวิธีมันครับ มาเพื่อเป็นแนวทางให้ดูเฉยๆครับ นี่ครับห้องเข็มครับ ครับ ตัวนี้ก็เหล็กแผ่นที่ผมทำปิดตัวนี้นะครับ ที่มันเหลือๆนะครับผม ก็ยังเหลืออีกท่อนหนึ่งมาปิดนี่ครับ อันนี้ผมมาเชื่อม หลังสุดนะครับ เดี๋ยวผมก็จะเก็บ ปัด ใบกระดาษทรายนกสับไกนะครับ ลำกล้องครับ แล้วก็ประกอบครับ คราวนี้ครับ ตอนนี้ใช้งานได้สมบูรณ์นะครับผม ตะไบอยู่พักใหญ่เหมือนกันนะครับ 2เขี้ยวครับ เห็นไหมครับ ดูกันนะครับ นี่ครับ หน้าตาเป็นงี้ ผมขี้เกียจเหลานะครับ ก็เลยตัดเหล็กมาเชื่อมเอานะครับ บากเข้าไปเป็นร่องนะครับผม ก็ใช้เหล็กตัวนี้นะครับ บากเข้าไปเป็นร่องนิดนึงครับ แล้วก็ก้านที่ใส่สปริงนะครับ มันแค่ประกองสปริงเฉยๆครับ ตัวนี้นะครับ ก็ถอดออกมา ครับ นี่ครับ ห้องเข็มครับ เห็นไหมครับ มาเชื่อมต่อนะครับ เชื่อมด้านเดียวก่อนนะครับผม ส่วนตัวไก ถอดยากนิดนึง นี่ครับ นี่ผมได้ตะไบแต่งเรียบร้อยแล้วนะครับผม เข้าทรงเข้าล็อกครับ เพื่อให้มันต้องให้มันเฉียงนิดนึงนะครับ เพื่อการใช้งานที่ยืนยาวครับ ตอนนี้แต่งไปแล้วนะครับ เล็กน้อยครับ ตามนี้นะครับผม ตรงนี้ไม่ต้องสงสัยนะครับว่าเอาไว้ทำไมครับ เจาะรูใส่ด้ามครับ ท่านหาตำแหน่งเอาที่เหมาะสมนะครับ เพื่อให้มันใช้งานได้นะครับผม อย่างนี้นะครับ ก่อนประกอบนะครับ อย่าลืมขัดให้เรียบร้อยนะครับผม บากให้เป็นตัว V อย่างนี้นะครับ ใช้งานได้แล้ว นกพักครับ จะเอาไว้ห่างแค่ไหนก็แล้วแต่ท่านนะครับ นกพักจะแข็งหน่อยครับ ผมบากให้มันเป็น ตัว U นะครับ ตามนี้นะครับ โอเค ครบถ้วนสมบูรณ์นะครับ เหลือแต่เก็บงานแล้วครับ วันนี้ยิงได้แน่นอนครับผม เพื่อเป็นแนวทางครับ ตามนี้นะครับ ห้องเข็มนี่ก็ลำกล้อง.22นะครับ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็ประกอบนะครับ แล้วก็มาหาตำแหน่งครับ แล้วก็เจาะดอกเล็กๆ เพื่อใส่สลักนะครับผม เดี๋ยวมาให้ชมกันอีกรอบนึงครับ ขอบคุณครับ